สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องควันหลงเกมเมื่อคืนครับแหมทีมอื่นนะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเนี่ยต่างเก็บชัยชนะได้แบบล้นหลามครับแล้วกลับมาดูทีมเราครับ manchesterunited ครับทำได้แค่เจ๊าครับหลังเนี่ยถือว่าโอเคนะครับกองกลางก็เล่นดีครับแต่หน้าเนี่ยเกรด B มันอะไรครับเนี่ยล่าสุดครับโอเว่นฮาร์กริฟนักวิเคราะห์ฟุตบอล on ที เอ็น ที Sport ครับตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพเดนหน้าของ manchesterunited ครับว่าใช้โอกาสเปลืองเกินไปไหมอ่ะในเกมยูโรปาลีกที่เสมอกับทเวนเต้ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอ้โหเพราะมีโอกาสปิดกล่องหลายครั้งครับแต่ขาดความเฉียบคมสุดท้ายยิงได้ประตูเดียวแบ่งแต้มอีกต่างหากเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยยูไนเต็ดเนี่ยได้สองมากถึงสิบเก้าหนนะครับแต่ว่ายิงได้แค่ลูกเดียวครับต่างจากทีมจากฮอลแลนด์นะครับทเวนเต้เนี่ยสับไกลสองครั้งเปลี่ยนเป็นหนึ่งลูกครับโอ้โหแม้ว่าต้นตอเนี่ยจะเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าถิ่นเองก็ตามแต่อย่าไปโทษตรงนี้เลยครับถ้าเราคมพอนะครับบอกเลยครับเมื่อคืนเนี่ย สี่ห้า ลูกมันต้องมีครับการที่เราเสียประตูเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับกับเกมแข่งขันฟุตบอลระดับนี้ครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราเห็นคือทีมเราเป็นต่ออย่างเยอะโอกาสจบอย่างเยอะสิบเก้าครั้งนะไม่เยอะให้คิดดูครับแต่ทำไมถึงยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับอันนี้คือการบ้านตัวโตๆของแมนยูและนักเตะแมนยูครับเกมลุกที่ไม่คงเส้นคงวาเลยครับเกมที่แล้วเนี่ยยังยิงเข้ามาเจ็ดลูกครับแล้วดูสองเกมล่าสุดครับโอ้โหยิงได้หนึ่งลูกลุกเกมลุกเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเปิดเป็นติดครับแล้วจะเอาอะไรไปให้กองหน้ามันยิงประตูครับสุดท้ายมาก็ทำไม่ได้ประตูพอเสียประตูปุ๊บไม่เสียแต้มก็แพ้ไปเลยนะครับผมโอ้ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้ครับแมนยูเหนื่อยแน่ครับสำหรับฤดูกาลนี้แต่คนที่เหนื่อยกว่าทีมอย่าง manchesterunited ก็คือกองเชียร์ของเราเราเนี่ยครับผมแก้ให้ได้ครับ ไม่อยากจะเชียร์บอลแบบทุกข์ทรมานอีกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ